มีวิญญาณร้ายอาฆาตตนหนึ่ง อาศัยอยู่ในห้องสองสามสอง สาเหตุการสิ้นชีพของวิญญาณตนนี้คือ นำเสนองานศาสนาเซนจนเส้นเลือดในสมองแตกตาย ว่ากันว่าไม่มีใครหลุดพ้นจากวิชานี้ได้สักคน เหมือนกับวิญญาณตนนี้ มันจะตามหลอกหลอนทุกคนไปชั่วชีวิตจนกว่าคุณจะ มีผู้มากอบกู้อิสรภาพ วันหนึ่ง ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของเหล่าวิญญาณทั้งหลาย ก็มีผู้กล้าปรากฏตัว มาลุ้นกันว่าน้องฉำฉาจะนำเสนองานศาสนาเซนสำเร็จหรือไม่
สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับศาสนาเซน ศาสนาเซนหรือนิกายเซนเป็นชื่อญี่ปุ่นของคำว่าฉานในภาษาจีนที่มาจากภาษาบาลีอีกต่อหนึ่ง ซึ่งหมายถึงฌานหรือการเข้าฌานของพุทธศาสนา เซนนะคะเป็นสาขาหนึ่งของพุทธศาสนานิกายมหายาน มีต้นกำเนิดจากประเทศอินเดีย โดยพระโพธิธรรมหรือที่เราเคยรู้จักในชื่อตั๊กม่อได้เข้าไปเผยแผ่และพัฒนาที่ประเทศจีน ก่อนที่จะถูกเผยแผ่มาสู่เกาหลีและเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นตามเส้นทางสายไหม ซึ่งเป็นกลุ่มเส้นทางการค้าเก่าแก่โบราณ โดยได้รับอิทธิพลมาจากลัทธิขงจื๊อและลัทธิเต๋า ซึ่งขณะที่เจริญรุ่งเรืองอยู่ในประเทศจีนนั้น ก็มีการแบ่งออกเป็นสองฝ่ายหลักคือ สำนักฝ่ายเหนือที่เชื่อในการค่อยๆปฏิบัติสะสมบารมี สำนักฝ่ายใต้ที่เชื่อในการตรัสรู้ธรรมอย่างฉับพลัน และสำนักฝ่ายใต้ต่อมาไม่นาน ได้มีการถือปฏิบัติอย่างกว้างขวาง และเผยแพร่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ และถูกเรียกใหม่ในชื่อเซนในช่วงระหว่างที่เผยแพร่สู่ญี่ปุ่นนั่นเอง
ไม่มีใครสนใจสิ่งที่น้องฉำฉานำเสนอเลย ทำอย่างไรดีนะ ฉาเจ็บหัวโว้ย ทันใดนั้นน้องฉำฉาก็คิดได้ว่า
เราก็ค้นหาคลิปดีๆ มาเป็นแนวทางในการนำเสนอดีกว่า ค้นหาบุคลิกภาพเพื่อการนำเสนอที่ดีใกล้ฉัน
ค่ะเราจะมาพูดถึงอิทธิพลที่มีผลนะคะกับโลกปัจจุบันของศาสนาเซนค่ะหนึ่งในตัวอย่างที่เรานำเสนอนะคะ คืออิทธิพลเกี่ยวกับการ์ตูนยุคใหม่นั่นเองค่ะหรือที่เรารู้จักกันในเรื่องอิคคิวซังเณรน้อยเจ้าปัญญานั่นเองค่ะ โดยว่าอิคคิวซังเนี้ยนะคะก็เป็นเอ่อเณรนะคะในวัดนิกายเซนค่ะเขาเนี่ยจะมีคอนเซ็ปต์หรือว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้เราจดจำก็คือใช้หมองนั่งสมาธินั่นเองค่ะ ทุกคนเคยทำไหมคะติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้ยนึกออกแล้วนี่นะคะ คือมันกลืนกายเราในใจเราโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ แล้วรู้หรือไม่คะว่าเนี่ยสร้างมาจากเรื่องจริงนะคะ โดยมีพระนะคะที่อยู่ในวัดนิกายเซนค่ะ ชื่ออะไรคะคุณฉำฉานี่ค่ะ ชื่อว่า อี คิว โซจุนนะคะ เคยมีชีวิตอยู่ในช่วงคศหนึ่งสามเก้าสี่ถึงหนึ่งสี่แปดหนึ่งค่ะทุกคน ค่ะค่ะเรามาดูกันที่ ห้า วัดเซนนะคะ เราจะมาพูดถึงกันก่อนนะคะ ระบบวัดเนี่ยมันมีอะไร Five Mountain หรือ Five Mountain System นะคะ สงสัยซิว่าทำไมถึงใช้คำว่า mountain ที่แปลว่าภูเขานะคะ เราต้องบอกกันว่าสมัยก่อนเนี่ยวัดเซนนะคะ ในประเทศจีนน่ะเขาจะเรียกพระว่าพระภูเขาค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอารามนะคะ ตั้งอยู่บนภูเขานั่นเองค่ะ เขาเลยใช้คำว่า mountain นะคะ เมื่อวัดเซนเนี่ยเข้ามากลืนกายเข้ามานะคะ คลืบคลานเข้ามาที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยใช้ระบบนี้เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูนะคะว่า ห้า วัดตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างค่ะ วัดแรกนะคะ วัดอะไรเอ่ย วัดเคนโชจิค่ะ วัดเคนโชจินะคะ เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดค่ะ มีอายุประมาณ แปดร้อย ปีนะคะ ใช้ในการอบรมสั่งสอนพระภิกษุต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะวัดที่สองนะคะ วัดที่สองชื่ออะไรเอ่ย วัดที่สองนะคะชื่อว่าเอ็นงะคุจิค่ะ นั่นเลยค่ะว่าเป็นวัดที่ดีงามมากเลยนะคะ ว้าว ต่อไปค่ะวัดที่สามนะคะ วัดที่สามคืออะไร วัดดูมีหรือเปล่า เปล่าค่ะ วัด ฟูจิคุจินะคะ ไปวัดที่สี่เลยแล้วกันนะคะ วัดที่สี่ชื่ออะไรเอ่ยค่ะ โชชิจิค่ะ วัดโชชิจินะคะ เออดิฉันจำได้ค่ะว่ามีหอระฆังนะคะ ซึ่งแบบว่า Amazing มากนะคะ แล้วก็มีหอพระธรรมค่ะ ที่มีการเออสร้างหลังคาแบบชนบทค่ะ อุ้ยจำได้ค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปค่ะวัดที่ห้ากันค่ะ วัดที่ห้านะคะคือวัดโจเมียวจิค่ะ โจเมียวจิเนี่ยนะคะ จะมีเอ่อลานหินนะคะ ที่มีเป็นระลอกคลื่นค่ะ ทุกคนสามารถเป็น mermaid ในนั้นได้นะคะ ว้าว
บุคลิกภาพในการนำเสนอที่ดี ต้องมี Smile ใบหน้ายิ้ม Eye Contact สายตา Movement การเคลื่อนไหว Hand Motion การใช้มือ และ Dress เสื้อผ้า เพื่อนๆ ต้องสนใจการนำเสนอของเราแน่นอน
ต่อไปหัวข้อถัดไปนะคะ จะเป็นการนำเสนออิทธิพลต่อมนุษย์และโลกนะคะ วัฒนธรรมญี่ปุ่นที่ชาวต่างชาติรู้จักกันดี ได้แฝงพุทธปรัชญาแบบเซนไว้อย่างแนบแน่นนะคะ เช่น อิเคบานะ หรือการจัดดอกไม้แบบญี่ปุ่น คิวโด กีฬาการยิงธนู และก็พิธีชงชา
การนำเสนอผ่านไปได้ด้วยดี น้องฉำฉาก็แฮปปี้ หลังจากวันนั้น ตำนานบทใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น <laughs>